สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเหรียญหลวงพ่อเทพนิมิตนะครับ วัดไร่เนินอีกครั้งนะครับ จากที่มีเพื่อนๆนะครับ สอบถามว่าเหรียญหลวงพ่อเทพนิมิตเนี่ยครับ มีพิมพ์ด้านหลังกี่พิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราต้องมาเกริ่นนำมันก่อนนะครับว่าเหรียญหลวงพ่อเทพนิมิตนะครับสำนักสงฆ์ไร่เนินนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปีพุทธศักราช 2538 เนี่ยนะครับ หรือวัดสาขาของหลวงพ่อยิดนะครับ ก่อนที่หลวงพ่อยิดจะมรณภาพนะครับ ท่านได้เคยพูดกับศิษย์หลายๆคนนะครับ ว่าวัดหนองจอกนะครับ สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้ฉลองวัดแล้ว ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว ปีหน้าฉันจะไปจำพรรษาอยู่ที่วัดไร่เนินคำว่าจำพรรษาปีหน้านะครับ ก็คือปีพุทธศักราช 2539 ตอนที่หลวงพ่อยิดนะครับ ท่านพูดประมาณเดือนเมษาปีพุทธศักราช 2538 จากนั้นมานะครับวันที่ 31 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2538 หลวงพ่อยิดนะครับก็ได้มรณภาพด้วยอาการสงบนะครับ ปัจจุบันนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อยิดขนาดเท่าองค์จริงนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่วัดไร่เนิน ลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากนะครับ เดินทางไปกราบนมัสการรูปเหมือนหลวงพ่อยิดในปัจจุบันนี้ส่วนมากแล้วนะครับ จะแวะไปที่วัดไร่เนิน การเดินทางคมนาคมนะครับสะดวกสบาย ซึ่งถึงก่อนวัดหนองจอกตั้งเกือบประมาณ100 โลนะครับ วัดไร่เนินแห่งนี้นะครับ ก็เท่ากับเป็นวัดของหลวงพ่อยิดอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่ท่านมาสร้างไว้ และศิษย์ของหลวงพ่อยิดนะครับ ก็เชื่อว่าปัจจุบันนี้หลวงพ่อยิดท่านก็มาอยู่วัดไร่เนินจริง ๆ เหมือนกับที่ท่านได้เคยพูดกับศิษย์ไว้นะครับว่าประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปีพุทธศักราช 2538 หลวงพ่อยิดท่านกำหนดวันเททองหล่อรูปเหมือนของตัวท่านเท่าองค์จริงนะครับ เพื่อประดิษฐานไว้ที่วัดไร่เนิน แต่ยังไม่ถึงวันที่ท่านจะเททองหล่อนะครับ ท่านก็มาด่วนมรณภาพเสียก่อน ต่อมานะครับ เรามาดูเหรียญหลวงพ่อเทพนิมิตนะครับสำนักสงฆ์ไร่เนินนะครับ หรือวัดสาขาของหลวงพ่อยิดนะครับ เริ่มแรกนะครับ เรามาดูเหรียญเงินก่อนนะครับ ด้านหน้า เหรียญเงินนะครับ จะไม่เจาะห่วงนะครับ สังเกตที่ห่วงนะครับ จะไม่มีการเจาะ ต่อมามาดูด้านหลังนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินจะมีทั้งหมด 3 พิมพ์นะครับ คือพิมพ์หลวงพ่อพานนะครับ นั่งเต็มองค์ หลวงพ่อยิดนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ และหลวงพ่อกงนั่งเต็มองค์เหมือนกันนะครับ การตอกโคดของเนื้อเงินนะครับ ถ้าเป็นของหลวงพ่อพานนะครับ จะตอกกับหัวลงนะครับ คือเป็นโค้ดพอพานนะครับ ตอกหัวลง ทางด้านหัวเข่าด้านซ้ายของหลวงพ่อพานนะครับ ส่วนของหลวงพ่อยิดนะครับ ตอกที่สังกติ คือโค้ดยอยักษ์นะครับ ส่วนหลวงพ่อกงนะครับ ตอกที่ตรงใกล้บริเวณหัวเข่าทางด้านขวามือของหลวงพ่อกงนะครับ เป็นโค้ดกอไก่นะครับ ต่อมานะครับ มาดูเหรียญทองแดงนะครับ ด้านหน้า จะเป็นรูปหลวงพ่อเทพนิมิตนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ต่อมามาดูเหรียญทองแดงนะครับ ด้านหลังจะมีทั้งหมด 4 พิมพ์นะครับ คือเป็นพิมพ์หลวงพ่อพานนั่งเต็มองค์นะครับ ตอกโค้ดพอพานนะครับ ธรรมดาไม่กลับหัวนะครับ ทางด้านหัวเข่าด้านซ้ายของหลวงพ่อพานนะครับ ต่อมานะครับเป็นด้านหลังหลวงพ่อยิดนะครับ นั่งเต็มองค์ ตอกโค้ดยอยักษ์ครับ ทางด้านหัวเข่าด้านซ้ายของหลวงพ่อยิดเหมือนกันครับ เป็นโค้ดยอยักษ์ ต่อมานะครับเป็นหลวงพ่อกงนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ แต่ไม่มีการตอกโค้ดนะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเจริญนะครับ พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ แต่ไม่มีการตอกโค้ดนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่มาเข้ามารับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมก็จะมาทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ